เรามาเจอกันใหม่อีกรอบนะครับ ตอนเมื่อกี้เกมค้างเฉยๆนะ นั้นเราจะทำคนเดิมแล้วบทคนเดิม ชยาไม่มีวันตายไป แล้วคนนี้เขาจะไม่ ปกติแล้วเพราะเขาจะเอาปืนอย่างนี้ สามารถทำอะไรได้ แล้วเราเอาเรามาคนกับปกติด้วย ก็ทำอะไรได้ ตุ๊ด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  ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอ๋อเอาไว้ ตกแต่งเฉยๆอ๋อดูเหมือนมันเป็นไฟฟ้า โอเคเรามาทดสอบกันนะครับว่าจะเป็นยังอุ้ย อ๋อรู้แล้ว ฉันมาเดินเที่ยวอ๋อรปภครับผมไม่มีอาวุธ แล้วข้างๆมือนายนะ ไหนอะไม่มีอาวุธ เหนื่อยคุณมาทำไมผมคือรปภสวนน้ำ นี้นะ แต่ผมคือผู้จัดการของคุณ ฮะแล้วคุณจะมายุ่งกับผมทำไม ฮะ ฮะ แล้วคุณจะมายุ่งกับผมทำไมอ่ะ ผมก็นั่งชิวๆตัวเองอยู่นี่ แล้วคุณอ่ะมายุ่งทำไมแล้วคุณมายุ่งทำไม ฮะ <coughs> ไม่รู้ว่าผมมีกระบองเพชรนะ <coughs> มันก็เป็นเครื่องสแกนด้วย คุณเอาอะไรมาไหมครับไม่เอา เฮ้ย ฉันรู้แน่ว่าอะไรอยู่ข้างหลังมันคือกับดักนี้ ผมขอผมวางกับดักไปดีว่าเอ้ยใครกัดผมเนี่ย ฉันเอง กับดัก เฮือ ก็จะ ก็จะ อุ้ย เดี๋ยวเท่านั้นก็คือหัวขาด หัวขาด มือขาด หลายอันขาดใช่ไหมเนี่ย เพราะฉันเอง อ๋อ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะผมชื่อว่า คุณนายอำเภอรปด ผมจนชื่อโจวี่ ฉันเป็นชื่อบาบยองตื้อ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 ผู้ชายมีสองคนผู้หญิงมีหนึ่งคนนะ โอเคตอนนี้เราจะไปเช็คสภาพกันว่าทุกอย่างดีไหมโอเค ดูเหมือนตรงนี้ก็จะมีสาก กระดูกคมอยู่ ไอ้แกมาทำอะไรที่นี่นี่มันที่พักของฉันนะ นี่มันที่พักของฉันนะ แล้วนี่มันคือที่นอนของฉันเหมือนกันมันนุ่มสบายมากเลย คุณมาทำแบบนี้กับบ้านคนอื่นไม่ได้นะ ทำไมคุณไม่ไปหาซื้อบ้านของตัวเองล่ะ ฮะ ไม่ออกไปไม่นั้นจะโดนยิงนะ แต่ผมชื่อคุณนายเพอรอบดอนะ เฮ้ย คุณจะทำไหม คุณไม่สามารถฆ่าคนอันนี้อีกแล้วได้ไหม ฮะ ฆ่าคนแบบนี้ได้ไหม จะยังไม่ตาย ไม่ได้ครับ โอเคดูเหมือน ตอนนี้สภาพน่าจะปลอดภัยแล้วนะ โอเค ดูเหมือน นี่คุณมาทำอะไรกับบ้านผมเนี่ย คุณก็ไปอยู่ที่อื่นสิ อันนี้มันมีโรงพักใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ครับ แล้วก็มีคนฆาตกรรมกันด้วย โอเค นั้นสองคนนายอบด ให้สองคนนี้ไม่มีวันตายซะ ฮะ จริงเหรอ ฉันไม่เคยไม่มีวันตายมาก่อนนะ นั้นโอเค มาทดสอบ ดูเหมือนตอนนี้ มีเจ้าของทะเลาะกันอยู่ อุ้ยทำไมไม่ ไปหาสัตว์ดีอะในป่านั้นมันก็มีสัตว์ด้วยนะ เออทำไมล่ะทำไมต้องมีสัตว์ด้วยอะ แล้วทำไมบ้ากันด้วยอะเสียงอะไรอะ มีคนฆาตกรรมกัน ฉันก็ตายเหมือนกัน ฉันยังไม่ตายจริง มันรอหลับตาไปแล้วโอ้ย โอ้ยตำรวจมา แกไปทำแบบนั้นกับชาวบ้านมันก็ไม่ดีนะ เออ อุ้ยดูศพของคน ตายสองคนสิ ทำดูเขามาทำกัน เฮ้ยโอ้ย โอ้โหคนร้ายได้เจอโหดน่าดูนะ โอ้โห ฉันเองคนร้ายเพราะ ฉันคือ คาตาน่ามาแล้วจ้าคาตาน่าอะไร ไป แล้วทำไมฉันคือ หัวหน้าจอแล้วทำไมล่ะมันไม่ดีต่อสุขภาพนะ ขอโทษ ปาบิยองวะ นายหลุดเลย ตอนนี้เราได้หลุดมาแล้วเพื่อนทุกคน ไม่เป็นไรนะ ตอนนี้ เราได้มาอยู่กับปกติแล้ว โอเค จะใช้พลังจิตของฉัน โอเคไหม ไปสิ ก็ได้ก็ได้ก็ได้ อู้ อู้ มาแล้วอู้หู อุ้ยอุ้ยอุ้ย จึกรอดปลอดภัยอยู่ ฉันมาแล้วทุกคนโอเค อยู่ตอนนี้ทุกคนยังไม่ตายนะ แต่มีเพื่อนพวกเราบางคน ขาหักไปแล้วนะครับ เพื่อนฉันคอยดูลาดเราให้อยู่ แต่ฉันยังดีอยู่นะ ไม่มีอะไรนะ แต่ทันใดนั้นก็ไม่มีอะไรก็ไม่รู้ มายิงคนนี้ โอ้ย เฮ้ยใครมายิงอ่ะ เออ เฮ้ยทำไมคนนี้มันตายเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันเพื่อน น่าจะมีใครมายิงมั้ง ฉัน เองแกมาบุกรุกที่นี่ฉันอุตส่าห์ขายที่นี่มาตั้งงาน เฮ้ยแกมันทำอะไรฉันคือตำรวจ โอ้ยทุกคนโหดเกินไปวะเนี่ย ตำรวจฆาตกรรมโจรชัดๆ เอ้ยโอ้ย แล้วแกก็ต้องตายไปด้วยนะ ที่รู้ลุงไปแล้วผม อาวุธอันเนี้ยนะ ก็จะเป็นน้องรับผมต่อไปนะ ส่วนจากก็จะไม่ ส่วนปืนมีอะไรเพิ่มเติมไหม หรือปืนอะไร แล้วมัน เอาอันนี้ลบดิลบ ไป ไม่เป็นไรละ ลบให้หมดลบให้หมด เออ ลบให้หมดนะ ไอ้นี่ก็ลบไม่ได้ถูกแล้วหมดแล้วโอเค เดี๋ยวเราจะลองว่าปืนนี้เป็นยังไงนะ ไหนดูสิ เฮ้ย ถ้าเป็นลุงคนเป็นยังไงอะ ลุงคนเป็นยังไงช็อตเลยเหรอ สองปืน เป็นปืนน้ำแข็ง <coughs> นั้นผมจะให้คนนี้เหมือนเดิม มา ทดลองก็คือคนที่ไม่มีวันตายชื่อ หน่วยรบอันขั้นเทพแล้วนะครับผมเขาไม่ได้ชื่อ โนบิตะอะไรแบบนี้แล้วนะ โอเคเราจะมาทดลองกับหุ่นปกติกันจะซื้อหุ่นนี้มาโดยเฉพาะด้วย ดูข้างหลังเสียนี่มันคนจริงนะเนี่ย ดูคนจริงสิคอหักไปแล้ว แต่นี่คือคนจริงเลยไม่ฉันจะไม่อยู่ตรงนี้ไม่แกต้องทดลองให้ฉันหายใจหายใจโอ้ย โอเค เจ็ด ทำไมแกต้องทำแบบนี้กับเพื่อนฉันด้วย อุ้ย โอ๊ย ทำไมฉันต้องมาทำแบบนี้กับคนด้วย แข็งไหม ไม่ แกก็ไม่แข็ง แกก็แข็งไปซะ เริ่มหนาวแล้ว เออ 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 นี่ แกต้องเตอะ เออ เออ ฉันจะทำอันนี้ไม่ได้แต่แก โอ๊ย โอ๊ย หาฉันต้อง โอ๊ย อะไร เออ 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 โอ๊ย โอเค วันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วคอมเมนต์มาคุยพี่นะครับ ครับ สวัสดีครับ